มิ้นแลน Channel
สวัสดีค่ะมาฟังกันต่อจากตอนที่แล้วเลยนะคะ ไปหวานอี้มองดูการต่อสู้จากระยะไกล ด้านหลังของเขามี Royal Knight ทั้งหมด 100 คน พวกเขาทั้งหมดเรียงแถวกันอย่างเป็นระเบียบและอัศวินคนที่อ่อนแอที่สุดนั้นเป็นระดับราชัน ในจักรวาลนี้น้อยเผ่าพันธุ์ที่จะรวบรวมกองทัพอัศวินได้มากมายขนาดนั้น และไปหวานเจียก็พามาแค่ส่วนหนึ่งของอัศวินของเขาเท่านั้น ดากอนวันและเดียรอเปอร์พยายามอย่างมากในแผนการนี้ แต่พวกเขาฝากความหวังทั้งหมดเอาไว้ที่ดอลลาร์ การปล่อยให้ดอลลาร์เป็นคนทำการโจมตีที่สำคัญที่สุดถือเป็นอะไรที่สับเพร่า ถ้าการโจมตีนั้นถูกลงมือโดยอี้ซานซิน ความสำเร็จก็จะถูกรับประกัน มันน่าเสียดายที่พวกเขาได้ดอลลาร์มาแทน เขาไม่ได้เป็นครึ่งเทพด้วยซ้ำ ไปหวานเจียพูดอย่างเคร่งขรึม ผู้หญิงชุดเหลืองพูด ดากอนวันและคนอื่นๆถึงขีดจำกัดของพวกเขาแล้ว ขณะที่ผู้หญิงคนนั้นพูดดากอนวันก็ตะโกนขึ้นมา ดอลลาร์เตรียมตัวโจมตี ฮันเซนได้ยินเสียงตะโกนและรีบหยิบมีดเขี้ยวรอยสักมังกรออกมาทันที เขาตรงเข้าไปในสนามรบและปลดปล่อยอาณาเขตตงเสวียนออกมา การรับรู้ของอาณาเขตตงเสวียนนั้นไหลผ่านเข้ามาในจิตใจของเขา ครึ่งเทพที่ใช้เงาผีเปิดใช้อาณาเขตของเขาอีกครั้ง เขาช่วยดากอนวันและคนอื่นๆหลีกเลี่ยงตะข่ายดาบแสง แต่เขามีเลือดไหลออกมาอย่างหนัก และหลังจากที่เขาใช้พลังครั้งสุดท้ายเขาก็หมดสติไป ทุกคนถอย ดากอนวันตะโกน เขาพ่นเลือดมังกรออกมาและเลือดมังกรก็กลายเป็นเงามังกรที่บินตรงเข้าไปหาขุนพลเกาะทอง หลังจากที่มันถูกแผ่นหลังของขุนพลเกาะทอง มันก็ละลายเข้าไปในสัญลักษณ์นั้นและเปลี่ยนให้มันกลายเป็นสีแดง เมื่อมนต์พิชิตมารเริ่มทำงาน ขุนพลเกาะทองก็โกรธอย่างมาก ดาบใหญ่ที่เหมือนกับเลื่อยสีทองถูกยกขึ้นและสัตว์ประหลาดตัวนั้นก็วาดวงกลมเหนือหัวของมัน วงกลมของดาบแสงระเบิดออกมาเป็นฝนของดาบแสง ดากอนวันและคนอื่นๆถูก teleport ออกไปในขณะเดียวกันนั้น ร่างกายของขุนพลเกาะทองก็แข็งทื่อไปในท่วงท่ายกดาบใหญ่ขึ้นเหนือหัว ตอนนี้ล่ะ ดากอนวันตะโกน พลังของมนต์พิชิตมารทำงานก่อนที่จะมีใครเสียชีวิต ในตอนนี้ทุกอย่างนั้นเป็นไปตามแผนการที่วางเอาไว้ ที่เหลือมันก็ขึ้นอยู่กับดอลล่าร์ ถ้าดอลล่าร์ทำลายดวงตาของขุนพลเกาะทองได้แบบนั้นการฆ่าขุนพลเกาะทองก็จะถูกรับประกัน แต่มันไม่มีใครมั่นใจว่าดอลล่าร์จะทำได้สำเร็จ เพราะยังไงซะดอลลาร์ก็ไม่ได้มีเวลามากนัก เขาต้องผ่านฝนดาบแสงไปและเข้าไปใกล้ให้มากพอที่จะทำลายดวงตาทั้งสองข้างของขุนพลเกาะทอง เรื่องนี้ถือว่ายากมากๆ มันเป็นอะไรที่ยากเกินไปด้วยซ้ำ แม้แต่ดากอนวันและเดียรอปเปอร์ก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะทำได้สำเร็จ แน่นอนว่าถ้าเขาไม่ได้เชื่อในตัวดอลลาร์พวกเขาก็คงจะไม่จ้างดอลลาร์มา ร่างกายของฮันเซนพุ่งเข้าไปหาขุนพลเกาะทองด้วยความเร็วสูง เมื่อฮันเซนใกล้ถึงฝนดาบแสงมิติรอบๆตัวเขาก็เริ่มจะบิดเบี้ยวเล็กน้อย เขาใช้พลังในการ teleport แต่ความสามารถในการ teleport ของเขาต้องใช้เวลาในการเตรียมตัว ดังนั้นฮันเซนจึงใช้มันก่อนล่วงหน้า เมื่อเขาไปถึงฝนดาบแสงร่างกายของเขาก็พร้อมจะ teleport เขา teleport ผ่านฝนดาบแสงไปและบินต่อไปหาขุนพลเกาะทอง ดราก้อนวันตื่นเต้นที่เห็นแบบนั้น มนต์พิชิตมารคือสิ่งที่เขามั่นใจอย่างมาก เขามั่นใจว่าพลังที่เขารวบรวมนั้นมากพอที่จะหยุดขุนพลเกาะทองได้2วินาทีเต็มๆ ฮันเซนเคลื่อนตัวไปอย่างราบรื่นและภายในไม่ถึงวินาที เขาก็ไปลอยตัวอยู่ตรงหน้าขุนพลเกาะทอง เนื่องจากวันใช้เวลาไม่ถึง1วินาที ก่อนที่เขาจะมาถึงขุนพลเกาะทองดังนั้น เขาจึงมีเวลาอย่างน้อย1วินาทีในการทำลายดวงตาของขุนพลเกาะทอง ถ้านี่เป็น xenogenic ธรรมดาที่มีพลังระดับราชันดอลล่าก็คงจะแทงใส่มันได้หลายต่อหลายครั้ง แต่ขุนพลเกาะทองนั้นต่างออกไป ถึงแม้ดวงตาของมันจะเป็นจุดอ่อน แต่พวกมันก็ไม่ใช่อะไรที่จะแทงทะลุเข้าไปได้ง่ายๆอยู่ดีดราก้อนวันได้แต่หวังว่าดอลล่าจะทำลายดวงตาทั้งสองของขุนพลเกาะทองได้เพียงเวลาแค่1วินาทีไปหวานเจียและผู้หญิงชุดเหลืองมองดูอย่างตั้งใจ สายตาของพวกเธอจับจ้องไปที่หานเซิน พวกเธอเข้าใจว่าการโจมตีครั้งนี้เป็นตัวตัดสินผลแพ้ชนะของการต่อสู้ ความสำเร็จในการล่าขุนพลเกาะทองของดราก้อนวันนั้นขึ้นอยู่กับดอลล่า ทันใดนั้นผู้หญิงชุดเหลืองก็ดูผิดหวัง เมื่อฮันเซนถึงระยะโจมตีร่างกายของขุนพลเกาะทองก็ส่งเสียงเหมือนกับเครื่องจักรไอน้ำ ท่อทั่วตัวของมันปลดปล่อยเพลิงสีทองออกมา ร่างกายที่แข็งทื่อของขุนพลเกาะทองขยับอย่างกระทันหัน และดวงตาสีทองของมันก็หันมามองที่ฮันเซน ดาบใหญ่สีทองเริ่มเคลื่อนไหวผ่านอากาศและฟันลงมา ฟันเฟืองของดาบหมุนด้วยความเร็วสูงและดาบแสงสีทองก็ถูกปลดปล่อยออกมาเหมือนกับเลื่อย ทั้งแถบดาวเคราะห์น้อยสั่นสะเทือน มันเหมือนกับว่าดินแดนแห่งนั้นจะล่มสลายภายใต้พลังของดาบแสงสีทองนั่น
มันจบสิ้นละ การคำนวณของพวกเราผิดพลาด เราประมาทขุนพลเกาะทองเกินไป พลังของมนต์พิชิตมารหยุดเจ้าสัตว์ประหลาดนั่นได้เพียงแค่วินาทีเดียว
ดราก้อนวันตกตะลึง เดียร์ล็อบเบอร์และคนอื่นๆเองก็เช่นกัน ท่อบนหลังของขุนพลเกาะทองพ่นไฟสีทองออกมา พวกมันทำลายพลังมนต์พิชิตมาร ขณะที่ผ้าคลุมสีเลือดบนหลังของมันปลิวไสว ผ้าคลุมนั้นถูกย้อมด้วยสีทอง
มันจบสิ้นละ
ทุกคนดูสิ้นหวัง พวกเขารู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าถ้าขุนพลเกาะทองขยับตัวได้ขณะที่ดอลล่าอยู่ข้างใน ดอลล่าก็จะต้องตาย เขาไม่มีทางทำลายดวงตาของขุนพลเกาะทองได้ มันเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะมีชีวิตรอดกลับมาด้วยซ้ำ เขาอยู่ใกล้ขุนพลเกาะทองมากเกินไป และถึงเขาจะใช้พลังเพื่อ teleport หนีเขาก็ไม่สามารถหนีกลับไปได้ทันเวลา
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อใครบางคนพิจารณาพลังของตนเองผิดไป
ไปหวานเจียถอนหายใจ ดอลล่าถือเป็นคนที่น่าสนใจ ถ้าไปหวานเจียสามารถจ้างเขาได้ไปหวานเจียก็ไม่รังเกียจ แต่ดอลล่ามาขโมยธุรกิจของเขา ด้วยเหตุนั้นทาง Extreme King จะไม่สลดใจอะไรที่เขาต้องตาย อัศวินไนท์แมร์ที่ยืนอยู่ถัดไปจากไปหวานเจียกำลังสงสัยว่า ตอนนี้มันถึงเวลาที่พวกเขาจะโจมตีหรือยัง เพราะแผนการของดราก้อนวันได้ล้มเหลวไปแล้ว ผู้หญิงชุดเหลืองรู้สึกห่อเหี่ยวและสิ้นหวัง เธอสนใจในตัวดอลล่าและเธอก็อยากเห็นว่าแท้จริงแล้วเขาเป็นยังไง แต่เนื่องจากการคำนวณผิดพลาดของดราก้อนวัน แผนการที่วางเอาไว้จึงล้มเหลว ขุนพลเกาะทองแข็งแกร่งกว่าที่ดราก้อนวันคาดการเอาไว้ และเขาก็ทำให้ดอลล่าต้องตกอยู่ในอันตราย ในตอนนี้ดอลล่ากำลังอยู่ตรงหน้าขุนพลเกาะทอง และมันไม่มีที่ไหนให้หนีหรือซ่อนตัว ฮันเซนหรี่ตาลงแต่แทนที่จะถอยเขากลับจ้องไปที่ขุนพลเกาะทองที่อยู่ตรงหน้าด้วยวิญญาณอสูรเนตรม่วงที่กำลังหมุนอย่างบ้าคลั่ง เขารู้ก่อนแล้วว่ามีบางสิ่งผิดปกติ ถึงแม้ขุนพลเกาะทองจะถูกหยุดด้วยพลังมนต์พิชิตมารของดราก้อนวัน แต่อาณาเขตตงเสวียนของเขาก็ยังแสดงได้ว่าฟันเฟืองจักรวาลของมันยังคงหมุนอย่างช้าๆ ขุนพลเกาะทองไม่ได้ถูกหยุดโดยสมบูรณ์ แต่ถึงอย่างนั้นฮันเซนก็ยังเข้ามาหาขุนพลเกาะทองอยู่ดี ทุกคนมองดูดาบใหญ่สีทองที่น่ากลัวฟันลงมา ดาบแสงที่เหมือนกับเลื่อยฉีกผ่านทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้าและลงไปที่หัวของดอลล่าในทันที จากที่ทุกคนมองเห็นถึงแม้ดอลล่าจะพยายาม teleport หนีไป เขาก็ไม่มีโอกาสรอดจากการโจมตีนั้นได้ เพราะยังไงซะความเร็วในการ teleport ของดอลล่าก็ช้าเกินไป แต่ฮันเซนไม่มีแผนที่จะหลบ แสงสีขาวส่องสว่างออกมาจากดวงตาของเขา และร่างกายของเขาก็เปลี่ยนเป็นเงาต่อหน้าต่อตาของทุกคน เขาเหมือนกับเทพที่ลอยตัวอยู่ในอวกาศ พลังของดาบใหญ่สีทองมากพอที่จะตัดดวงดาวขาดเป็นสองส่วน แต่เมื่อมันฟันมาถูกตัวของดอลล่า มันก็ผ่านตัวของเขาไปราวกับว่าร่างกายของเขาไม่มีตัวตนอยู่ การมีอยู่ของเขาไม่ได้มากไปกว่าเงา นั่นคือเงาหรือร่างโคลนกัน ผู้คนสงสัย แต่วินาทีต่อมา ผู้คนที่มองดูการต่อสู้ก็ต้องประหลาดใจยิ่งกว่าเดิม ไม่เพียงแค่ร่างกายที่เหมือนกับเงาของดอลลาร์จะไม่ได้รับผลอะไรจากดาบใหญ่ที่ฟันลงมา เขายังคงถือมีดเขี้ยวรอยสักมังกรอยู่ในมือ และมีดเล่มนั้นก็แทงเข้าไปในดวงตาข้างซ้ายของขุนพลเกาะทอง มีดเรืองแสงอย่างเจิดจ้า มันทะลุผ่านคริสตัลที่ปกป้องดวงตาและตรงเข้าไปสู่ลูกตาของขุนพลเกาะทอง เลือดสีทองหลั่งไหลออกมาจากเบ้าตาของมัน ทุกคนตกตะลึง พวกเขาไม่อยากจะเชื่อสายตาตนเอง เป็นไปไม่ได้ ถ้านี่เป็นแค่ร่างโคลนหรือเงา มันก็ไม่มีทางที่จะโจมตีต่อได้ และมันจะมีพลังในการทำลายดวงตาของขุนพลเกาะทองแบบนั้นได้ยังไง ไปวานเจียรู้สึกแปลกใจเช่นเดียวกัน ผู้หญิงชุดเหลืองหรี่ตาเธอมองไปที่ฮันเซนและกระซิบกับตนเอง ดูคล้ายคลึงกับร่างกายแห่งราชันภูตผีของ Extreme King แต่มันแตกต่างออกไป นี่มันเป็นพลังแบบไหนกัน ครึ่งเทพสองคนที่ใช้ร่างโคลนกระจกและเงาผีอึ้งไป พวกเขารู้ว่าที่พวกเขากำลังเห็นไม่ใช่บางสิ่งที่คล้ายคลึงกับพลังของพวกเขา ไม่อย่างนั้นดอลล่าก็ไม่มีทางจะโจมตีด้วยร่างนั้นได้ นอกจากว่ามันจะเป็นร่างกายจริงๆของดอลล่า เขาก็ไม่สามารถใช้มีดเขี้ยวรอยสักมังกรเพื่อเจาะทะลวงดวงตาของขุนพลเกาะทองได้ แต่ถ้านี่เป็นร่างกายจริงของดอลล่า มันก็หมายความว่าพลังของขุนพลเกาะทองไม่สามารถสัมผัสถูกตัวของเขาได้ มันเป็นอะไรที่ไม่น่าเชื่อ ดราก้อนวันทั้งตกใจและดีใจ ถ้าภารกิจในครั้งนี้ล้มเหลว มันก็จะเป็นความสูญเสียครั้งใหญ่ของทั้งเผ่าดราก้อน แต่ไม่เพียงแค่ดอลล่าจะเผชิญหน้ากับขุนพลเกาะทองได้ตามลำพังเท่านั้น เขายังแทงใส่ดวงตาข้างหนึ่งของมันได้สำเร็จ เขาน่ากลัวเกินไปจริงๆ เดลเบอร์พูดกับตนเองขณะที่เขาจ้องมองไปที่ดอลลาร์ ขุนพลเกาะทองตอบสนองต่อบาดแผลที่ได้รับด้วยการคำรามออกมา ขณะที่มันคำราม ร่างกายท่อนบนของมันก็พ่นไฟสีทองออกมาอย่างต่อเนื่อง ขุนพลเกาะทองกวัดแกว่งดาบใหญ่ที่เหมือนกับเลื่อยอย่างบ้าคลั่งเพื่อจะฆ่าฮันเซน แต่ฮันเซนยังคงยืนอยู่ตรงนั้นและรับทุกการโจมตีโดยไม่แสดงท่าทีจะหลบหลีก ฮันเซนแทงมีดเขี้ยวรอยสักมังกรออกไปในจังหวะเดียวกันกับที่ดาบใหญ่สีทองผ่านร่างกายของเขา ถึงแม้อวกาศจะสั่นสะเทือนและแตกร้าวภายใต้พลังของขุนพลเกาะทอง แต่ร่างกายของฮันเซนยังคงสมบูรณ์ดี มีดในมือของเขาเจาะทะลุเข้าไปในดวงตาอีกข้างของขุนพลเกาะทอง ทุกคนตกตะลึงขณะที่พวกเขาเห็นขุนพลเกาะทองกวัดแกว่งดาบใหญ่อย่างบ้าคลั่ง เขาฟันถูกดวงดาวที่อยู่รอบๆและทำลายพวกมันจนแตกกระจาย แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ไม่สามารถสร้างความเสียหายให้กับดอลล่าได้ ดอลล่าดูเหมือนกับเทพ ขณะที่เขายืนอยู่ต่อหน้าขุนพลเกาะทองเขาสามารถเมินเฉยต่อดาบใหญ่สีทองและดาบแสงที่ปลดปล่อยออกมา เขาใช้สมาธิไปกับการแทงใส่ดวงตาของขุนพลเกาะทองซ้ำๆ ดวงตาของขุนพลเกาะทองมีเลือดไหลออกมาอย่างต่อเนื่อง ไม่มีใครเชื่อในสิ่งที่ได้เห็น ยอดฝีมือระดับราชันคนหนึ่งกำลังฆ่าขุนพลเกาะทองตรงหน้าพวกเขา ขุนพลเกาะทองคำรามด้วยความโกรธพร้อมกับปลดปล่อยพลังที่น่าสะพรึงกลัวออกมา แต่ต่อหน้าของชายที่เป็นเหมือนกับเทพความพยายามนั้นมันไร้ประโยชน์ มันถูกแทงใส่ดวงตาซ้ำแล้วซ้ำเล่า ดอลล่าทำงานอย่างเป็นระบบราวกับว่าเขาไม่ได้กำลังแทงใส่ซีโนเจนิกระดับเทพเจ้าที่น่ากลัว มันดูเหมือนกับว่าเขากำลังแทงใส่ชิ้นเนื้อที่ไม่มีชีวิตบนจานอาหารซ้ำๆ ขณะที่ดราก้อนวันจ้องมองสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น เขาไม่รู้ว่าควรจะมีปฏิกิริยายังไงกับสิ่งที่เกิดขึ้น เขาลืมไปเลยว่าเขาต้องเป็นคนที่โจมตีปิดฉาก หลังจากที่ดอลล่าทำลายดวงตาทั้งสองข้างของขุนพลเกาะทองแล้ว มันไม่ใช่ว่าเขาลืมหน้าที่ของตนเองไป แต่แค่ดอลลาร์ทำให้เขาประหลาดใจจริงๆ ถ้าไม่ใช่เพราะความจริงที่ว่ายอดฝีมือระดับเทพเจ้าเข้ามาใน core area ไม่ได้ เขาก็คงจะเชื่อว่าจริงๆ แล้วดอลลาร์เป็นยอดฝีมือระดับเทพเจ้าที่ซ่อนพลังที่แท้จริงของตนเอง ไม่ใช่แค่ดราก้อนวันเท่านั้นที่ตกตะลึง ทุกคนที่มองดูการต่อสู้อยู่ก็พูดอะไรไม่ออกเช่นกัน แม้แต่องค์รัชทายาทของ Extreme King ไปหวานเจียที่เคยเห็นอะไรที่สุดยอดมามากมายก็ยังอ้าปากค้าง ผู้หญิงชุดเหลืองเองก็ประหลาดใจ ริมฝีปากสีชมพูของเธอเปิดออก เธอแทบไม่อยากจะเชื่อว่านั่นคือขุนพลเกาะทองที่กำลังถูกแทงซ้ำๆแบบนั้น ฮันเซนไม่มีพลังจะทำลายหรือฆ่าซีโนเจนิกระดับเทพเจ้าด้วยตนเอง แต่ด้วยมีดเขี้ยวรอยสักมังกร การฆ่าซีโนเจนิกเทพเจ้านั้นก็เป็นเรื่องที่เป็นไปได้ แต่มันยังคงเป็นงานที่ยากมากๆ แต่ซีโนเจนิกระดับเทพเจ้าตัวนี้มีจุดอ่อนที่ชัดเจน มันเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้ฮันเซนมีโอกาสสูงที่จะฆ่ามันได้ แต่หลังจากที่เขาแทงไปเป็นสิบๆครั้ง ขุนพลเกาะทองก็ยังคงไม่ตายและพลังชีวิตของมันก็ยังไม่อ่อนลงเลย นี่พอหรือยัง แฮนเซนหันไปถามดากอนวัน ดากอนวันกำลังตกตะลึง มันเหมือนกับว่าเขาเพิ่งจะตื่นจากความฝัน เขารีบนำเอาบางสิ่งออกมา และเล็งไปที่ขุนพลเกาะทองหลังจากนั้นเขาก็ตะโกนบอกแฮนเซน รีบถอยออกมา ไม่เป็นไร โจมตีได้เลย แฮนเซนพูด ดากอนวันไม่ลังเล ดอนร่านั้นไม่ได้กังวลเกี่ยวกับการโจมตีของขุนพลเกาะทอง ดังนั้นมันไม่มีความจำเป็นอะไรที่เขาต้องกังวลกับอะไรที่กำลังเข้ามา เมื่อคิดได้แบบนั้นดากอนวันก็เปิดใช้งานสิ่งของที่อยู่ในมือ เสียงคำรามดังออกมาจากมือของเขา หลังจากนั้นมันก็เปลี่ยนเป็นเงามังกรที่ทะยานออกไปทางขุนพลเกาะทอง มันตรงไปที่เบ้าตาของขุนพลเกาะทองที่ยังคงมีเลือดไหลออกมา เมื่อเงามังกรกลับออกมาจากเบ้าตาของขุนพลเกาะทองมันก็เกิดการระเบิดที่น่ากลัว ไฟสีเลือดปะทุออกมาจากเบ้าตาของมันราวกับภูเขาไฟระเบิด เปลวไฟสีแดงพุ่งมาถูกตัวฮันเซนแต่ถึงอย่างนั้นพวกมันก็ทะลุผ่านตัวของเขาไปและไม่ส่งผลกระทบอะไรต่อเขา ภายใต้พลังของมันหัวของขุนพลเกาะทองถูกระเบิดจนเละเทะ แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ยังส่งเสียงร้องครวญคราง แม้แต่การโจมตีนั้นก็ยังไม่พอที่จะฆ่ามัน ฮันเซนกวัดแกว่งมีดเพื่อปิดพลังชีวิตของมัน หลังจากนั้นดวงไฟแห่งชีวิตของมันก็ดับลงจบแล้วค่ะไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ